โยสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่นเกม PokeSaga <laughs> วันนี้ผมจะมาเล่นโซนัสนะฮะ ผมจะลองเอาโซนัสไปประลองแค่ตัวเดียวนะฮะทุกคน แต่ว่าต้องแบบว่าหาคู่นะ เพราะว่าถ้าโซนัสตัวเดียวนี่ผมว่าผมไม่น่ารอดฮะทุกคน นี่โซนัสฮะ ผมไม่น่าสังเกตเห็น skill นี่ฮะ Top Coat นะฮะ นี่ฮะ ผมจะให้ฟัง เพิ่มพลังตัวเอง สะท้อนความเสียหายแก่ ผู้จู่โจมระยะเวลาหนึ่งมีผลหนึ่งรอบ ซึ่งถ้าเขาโจมตีมาก็ได้รับผลสะท้อนไปนะฮะแค่หนึ่งรอบเท่านั้น แล้วรอบที่สองก็รอรีฮะ แล้วก็รอบที่สามก็ใช้ได้ แต่ว่าไม่ใช้บ่อยนะฮะ ผมขอใส่ของเพิ่มความอึดก่อน เอาเสื้อนี้ไป จะขึ้นไหมเนี่ย เอาไปเวลฮะ10เวลไปไง57ละ โอเคมา แล้วก็ใส่รองเท้า แล้วก็ยืมของ ไปยืมของตัวอื่นมาฮะว่าไม่น่าพอ เอาของมันก็เก่งกล้ากันเนาะใส่ไปฮะ แต่ก็เอา skill Top Coat นะฮะ โอเค
แล้วก็อัพพลังนิดนึงฮะทุกคน เออ <laughs> โอ้ยเสียงเราไม่ได้ <laughs> แค่อันเดียวปิดเสียงแล้วนึงดีกว่า นั่นแหละ อย่างนี้ฮะทุกคนน่าได้อีกเรื่องหนึ่งปิดเสียงครับ เสียงมันดูไงไม่รู้ <laughs> โอเคฮะได้ละ
จากนั้นก็เปิดเสียงเหมือนเดิม หลังขึ้นเตา <laughs> เฮ้ยฮะไปงั้นไปให้ฝึก ก็ไปที่ประลองฮะ นี่ เดี๋ยวลวกออกก่อนเนาะ เอาโซนัสโอเค ลงทีมา พลัง400,000เฉยเลย <laughs> เฮ้ย เจอคนนี้เหรอเนี่ย โอเคมันแล้วฮะทุกคน ผมจะสะท้อนกลับไปให้หมดเลย มีเลจิอะไรไม่รู้ฮะเลจิสติลนั่นแหละ ตีธรรมดาไป ตีธรรมดาไป ตีเรียงตัวเลยฮะ ไอ้กาเปียมา นี่ก็ตัวนี้พุ่งชนแล้วก็นี้บินโฉดนะฮะ เพิ่มพลังตีตัวนี้ไปฮะ ไม่งั้นจบเร็วชัวร์ป้าอะมา เอานี้ไปฮะเพื่อลด defense ก่อน แล้วได้โจมตีแรงขึ้นด้วย เอาไปเป็นไงโอ้จะเกือบตายแล้วน่ะ นี่อ้าวตายแล้วเหรอ โอเค เปิดโล่ก่อน สายฟ้ามาติดช้าฮะทุกคน ที่อำนาจแอนติพาไลท์หน่อยสิไม่ต้องใช้ skill ได้นะ speed พวกนี้น้อยมากฮะทุกคน โอเค ใช้อันนี้ไปฮะ แล้วตีธรรมดาโอ้ดิเกือบตายนะ <laughs> โอเค นี่แช่แข็งไปฮะ เราอินดี้น่ะ แช่แข็งอีกตัวหนึ่งไป ไม่ <laughs> ต้องเรียนละ โอเค พุ่งชนไปฮะ ไม่ใช่ปล่อยขึ้นหมัดไปแล้วก็ ไปจุ่มพิษหน่อยแล้วกัน ตีสองทีตายละ ง่ายเกินไปแล้ว โอ้โห ไม่อยากได้โอ้โหนะ แต่ว่าก็หาง่ายแหละ มาตัวนี้บ้างฮะ เอาซะ2รอบไปเลย รอบนี้ผมจะเอาจริงนะ
โอเคไปดูการเร่ง speed เลยฮะเยอะ พลังหาแค่6,000กว่าเองตีธรรมดาไปฮะทุกคนไม่เร็วนะพีจอร์ดมาเปิดโล่ละ เราไปติดเอาเดนริวก่อนฮะทุกคนเดนริวมันทำให้ติดพาไลได้นะเปิดขอบเขตละหมัดจรวดน่ะ แล้วก็ตี2ที เอาไว้ให้ลิซดอนแล้วกันเนาะนี่ก็ขวดมาไม่เห็นเป็นไรเลยแล้วก็เปิด น้ำแข็งไปฮะทุกคนแข็งพีจอร์ดก่อนแล้วก็เพิ่มโล่นะฮะแล้วก็ตีนี่ก่อนเลย แล้วก็เพิ่มพลังอี อุ้ยไม่เข้าเลยอะอยากได้อะไรกว่านี้ <laughs> ไปไม่ได้ติด โอเคปิดช้านะ น่าแช่แข็งก่อนปิดช้าเนี่ย เฮ้ยเจโคกะ <laughs> โอเคนะทุกคนงั้นวันนี้ก็มีมานี้